วิชาที่ ติดศูนย์ไม่มีฮะเด็กดี วิชาที่รอบสอง วิชาที่ชอบคอมพิวเตอร์ วิชาที่รอบที่สาม วิชาที่หลับทุกคาบ สังคม ชัดเจน วิชาที่รอบที่สี่ ครูดูที่สุด ไม่มี หรือเปล่า วิชาที่รอบสุดท้าย เรียนไม่รู้เรื่อง เอ่อ คณิต คณิต เออ ใช่ กูควรไปนอนได้แล้ว ไอ้เหี้ยจะห้าทุ่มแล้ว